นี่เป็นเหตุผลที่พระเจ้าไม่ต้องการให้เราอย่างนั้น นี่คือบัญญัติข้อที่2ทีนี้บอกว่าอย่าทำรูปเคารพสำหรับตนส่วนข้อที่3นะพระเจ้าบอกว่าอย่าออกพระนามพระยะโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าเล่นเปล่า มีใครบ้างไหมที่ฉลาดในโลกนี้เนี่ย โดยเฉพาะยิ่งพวกเราคนไทยเนี่ย เอาชื่อพ่อแม่ของตัวเองเนี่ยมากล่าวเล่น หยาบคายแล้วก็กล่าวให้ไปในทางเสื่อมเสียไม่มีเรายกย่องเชิดชูเกียรติยศ วงตระกูลของเราพ่อแม่ของเราต่างหาก อันนี้ก็เช่นเดียวกันพระเจ้าบอกว่าอย่าออกพระนามพระยะโฮวาของเจ้าเจ้าเล่นเปล่าๆเพราะว่าผู้ที่ทำอย่างนั้นเนี่ยไม่มีโทษก็หาไม่ได้พระองค์บอกส่วนข้อที่4นั้นพระองค์บอกว่าจงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์จงทำการงานทั้งสิ้นของเจ้า6วันแต่วันที่7นั้นเป็นสะบาโตของพระเจ้าเจ้า แล้วก็บอกว่านี่เป็น วันสะบาโตอันบริสุทธิ์ก็คือวันที่7ไม่ใช่วันที่1เพราะฉะนั้นในบัญญัติ10ประการของพระเจ้านี่บอกเอาไว้ดังนั้น ส่วนข้อที่5ทีนี้บอกว่า จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้าเพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนนานบนแผ่นดินซึ่งพระเจ้าของประทานให้แก่เจ้า ข้อที่5นี้พระเจ้าเริ่มบอกเราให้มีความ มีหน้าที่มีความเคารพนับถือพ่อแม่ของเรา ท่านก็คิดเอาเองก็แล้วกันว่าการนับถือเคารพพ่อแม่นั้นคืออย่างไร แล้วข้อที่6ว่าอย่าฆ่าคน ข้อที่7บอกว่าอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขาส่วนข้อที่8นี่บอกว่าอย่าลักทรัพย์การลักขโมยเขานี่ก็ไม่ดีพระเจ้าก็ย่อมบอกไว้เพราะว่าทำให้เกิด ความ ไม่สมดุลในสังคมของเรา ไม่เหมาะสมที่เราควรจะทำอย่างนั้น อย่าเป็นพันเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้านข้อที่9บอกพระเจ้าบอกว่าปากของเราเนี่ยต้องระวังให้ดีอย่าไป ใส่ร้ายป้ายสีเพื่อนบ้านพูดจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่พระเจ้าบอก แล้วส่วนข้อที่10พระเจ้าบอกว่าอย่าโลภครัวเรือนของเพื่อนบ้านอย่าโลภภรรยาของเพื่อนบ้าน พระเจ้าห้ามแม้แต่ใจของเราข้อนี้เนี่ย เรามีความคิดอยากได้ของของคนอื่นนี่ก็เป็นการโลภเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นพระเจ้าว่าอย่าทำอย่างนั้น ในข้อที่10นี่บอกว่าหรือทาสีทาสาของเขา หรือโคลาของเขาหรือสิ่งใดๆเป็นของของเพื่อนบ้านอย่าไปแตะต้องอย่าไปคิดอยากจะได้ ในเอ็กโซโดบทที่31ข้อ18นี่บอกต่อไปบอกว่าเมื่อพระองค์ตรัสแก่โมเสบนภูเขา ซีนายเสร็จแล้วในนี้บอกพระองค์ได้ประทานแผ่นโอวาท2แผ่น แผ่นศิลาจารึกด้วยนิ้วพระหัตถ์ของพระเจ้า พี่น้องทั้งหลาย พระบัญญัติ10ประการเนี่ยพระเจ้าจารึกด้วยนิ้วพระหัตถ์ของพระองค์เองพระคัมภีร์บอกไว้ดังนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่พระเจ้าจารึกด้วยนิ้วพระหัตถ์ของพระองค์เนี่ยถ้าเราเคารพยำเกรงพระองค์เนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปลบไปเปลี่ยนแปลงไปเลิกไปร่างเพิกไปถอนใช่ไหม เมื่อพระเจ้าประทานให้โมเส โมเสก็ได้นำลงมาแล้วก็บอกสอนพวกอิสราเอลแล้วมีจุดประสงค์ที่จะบอกสอนพวกเราชาวโลกทุกวันนี้ด้วยพระเจ้าต้องการให้สิ่งเหล่านี้กระจายไปทั่วโลกเพื่อว่า จะเป็นประโยชน์ต่อชาวโลกทั้งปวงนั่นเอง แม้แต่ชาวสวรรค์ก็ยังยึดถือบทบัญญัติของพระเจ้าด้วยในสดุดีบทที่103ข้อ20นี้บอกว่าข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เป็นทูตสวรรค์ของพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระเจ้าท่านผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ผู้กระทำตามพระวจนะของพระองค์ ทูตสวรรค์อยู่องค์หนึ่งชื่อลูซิเฟอร์ เกิดการหยิ่งผยองขึ้นในจิตใจของเขา ในพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่12ข้อ7บอกว่าขณะนั้นเกิดสงครามขึ้นในสวรรค์ มิคาเอลกับเทพบริวารของท่านได้ต่อสู้กับพญานาคและพญานาคบริวารของมันก็ต่อสู้ ฝ่ายพญานาคแพ้และพวกพญานาคไม่มีที่อยู่ในสวรรค์เลย เขาได้ทำการขบฏขึ้นในสวรรค์ คือไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่เชื่อฟังบัญญัติของพระเจ้า พระเจ้าถึงได้ขับไล่เข้ามาจากสวรรค์ พญานาคใหญ่ซึ่งเป็นงูดำบันซึ่งเรียกว่ามารและซาตานผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งโลกก็ถูกผลักทิ้งลงไปพญานาคบริวารมันก็ถูกผลักทิ้งลงไปในแผ่นดินโลกพี่น้องทั้งหลาย นี่เป็นประวัติพระเจ้าบอกให้เราคร่าวๆให้เราทราบว่า เหตุการณ์ที่ผิดบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยมาจากไหนก็มาจากพญามารซาตานนี่เอง พอทีหลังมันมาล่อลวงมนุษย์ที่อยู่ในสวนเอเดนสวนสวรรค์ของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างไว้ในโลกเนี่ยได้ทำบาปต่อพระเจ้าพระเจ้าจึงต้องให้เขาออกจากสวนเอเดนนั้นด้วยแม้แต่ทูตสวรรค์ที่อยู่ในสวรรค์พระเจ้ายังให้เขาออกจากสวรรค์ มนุษย์ก็เช่นเดียวกันที่อยู่ในสวนสวรรค์ของพระเจ้าในโลกนี้เนี่ยทำผิดบัญญัติของพระเจ้าเขาจึงจำเป็นต้องออกมาจากสวนสวรรค์ของพระเจ้านั้นด้วยให้มาดูคำว่า transgression เนี่ยซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ แปลตาม พจนานุกรมนี่ก็บอกว่าการผิดบัญญัติการผิดพระบัญญัติ พจนานุกรมเว็บสเตอร์เนี่ยให้คำจำกัดความว่าการทำลายหรือการผิดต่อกฎหมายข้อใดข้อหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราผิดกฎหมายทำบาปภาษาอังกฤษเรียกว่า transgress ต่อพระบัญญัติของพระเจ้า หรือผิดกฎบัญญัติของพระเจ้านั่นเอง ในสมัยก่อนที่จะมีบัญญัติ10ประการบนภูเขาซีนาย ตั้งแต่ในสมัยอับราฮัม ในนี้บอกว่าเพราะว่าอับราฮัมได้ฟังเสียงเราและได้รักษาคำกำชับของเรา บัญญัติของเราเกณฑ์ของเรา พระธรรมของเรา อับราฮัมได้ทำตามบัญญัติของพระเจ้าในนี้บอกก็แสดงว่ามีบัญญัติมาก่อนตั้งแต่สมัยของ บัญญัติประการบนภูเขาซีนายเสียแล้วอีกพี่น้องทั้งหลายแล้วพวกยิวเนี่ยสมัยก่อนโน้นเนี่ยก็เป็นทาสอยู่ในประเทศอียิปต์ ทำงาน7วัน7คืน เพราะฉะนั้นเมื่อออกไปแล้วเนี่ย เขาจึงต้องมีบัญญัติพระเจ้าถึงประทานบัญญัติให้แก่เขาก่อนที่พระเจ้าจะประทานบัญญัติให้แก่เขาเนี่ย1 เดือนบนภูเขาซีนายเนี่ย คือหมายว่าออกจากอียิปต์มา2 เดือน เดือนที่3เนี่ยถึงจะไปถึงซีนาย พอมาถึงเดือนที่2เนี่ยก่อนจะถึงซีนาย1 เดือนพวกอิสราเอลบ่นต่อโมเสส บอกว่าจะพาท่านพวกท่านจะพาข้าพเจ้ามาตายหรือไงพวกอิสราเอลพูด ไม่มีอาหารรับประทานเพียงพอเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกโมเสสบอกว่า พระเจ้าจะประทานอาหารจากสวรรค์ให้แก่พวกเขาที่เรียกว่ามานา เป็นอาหารของทูตสวรรค์ตกลงมาจากสวรรค์ตกลงมาเต็มพื้นขาวไปหมดแล้วก็พวกอิสราเอลออกไปเก็บพระเจ้าบอกพวกอิสราเอลให้เก็บมานาเนี่ยวันศุกร์คือวันศุกร์นี่คือวันตระเตรียมคือวันที่ก่อนจะถึงวันสะบาโตพระเจ้าให้เขาเก็บ2 เท่า แล้วก็เพราะฉะนั้นวันสะบาโตเนี่ยเขาจะไม่ต้องออกไปทำงานให้อาหารและให้อยู่ในเต็นท์ตัวเอง นั้นบอก แต่พวกอิสราเอลก็ไม่ยอมฟัง ไม่ยอมเก็บวันศุกร์2 เท่าแล้วก็วันสะบาโตก็ออกไปเก็บก็เลยไม่พบมานาแม้แต่สิ่งเดียวแต่พระเจ้าตรัสกับโมเสว่าในนี้บอก พวกเจ้าจะขัดขืนบัญญัติและกฎหมายของเรานานสักเท่าไหร่เห็นไหมครับก่อนที่จะมีพระบัญญัติ10 ประการบนภูเขาซีนายเนี่ยพระเจ้าก็บอกว่ามีกฎบัญญัติของพระองค์และพวกนี้ก็รักษาบัญญัติของพระเจ้าข้อรวมทั้งข้อ7ที่บอกว่าวันสะบาโตของพระเจ้าด้วยเหตุฉะนั้นประชาชนทั้งปวงจึงได้พักงานในวันที่7นั้น เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ให้บัญญัติ10 ประการนี้แก่พวกอิสราเอลเนี่ยเพื่อว่าเขาจะได้ เรียนรู้ถึงพระเจ้าเรียนรู้ถึงว่าจะปฏิบัติต่อพระเจ้าอย่างไรและจะปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี้อย่างไรนั่นเอง ในโครินธ์ฉบับต้นบทที่14 33บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าแห่งการวุ่นวาย พระเจ้าจึงได้ให้กฎเกณฑ์เหล่านี้เอาไว้เนี่ยเพื่อว่าเขาเองเนี่ยจะได้ มีระเบียบเรียบร้อยอยู่กันอย่างสันติสุขนั่นเองแต่จงปฏิบัติทุกสิ่งตามระเบียบวินัยเถิดโรมบทที่2ข้อ13บอกว่าเพราะว่าคนที่เพียงแต่ฟังธรรมบัญญัตินั้นเท่านั้นหาใช่ผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่ คนที่ประพฤติตามบัญญัติต่างหากที่พระเจ้าทรงถือว่าเป็นผู้ชอบธรรม พี่น้องทั้งหลายที่ผมนำข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่คิดว่าเราเป็นคนชอบธรรมได้ด้วยพระบัญญัติเราเป็นคนชอบธรรมได้เนี่ยด้วยคุณของพระเจ้าเรารอดได้เนี่ยด้วยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นด้วยความเชื่อในพระเยซูเท่านั้นแต่ว่าเหตุผลที่นำเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าพระบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ล้มเลิกไปประการ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยเราอยู่ใน อาณัติของพระเจ้าอยู่ในบ้านของพระเจ้าอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าแล้วเนี่ยเราจึงจำเป็นต้อง ทำตามบัญญัติของพระเจ้าเดียวในโยฮันที่14ข้อ15บอกว่าถ้าท่านทั้งหลายรักเราท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเราพระเจ้าบอกมัทธิวบทที่22ข้อ37บอกว่าพระเยซูทรงตอบเขาว่าจงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเขา ของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้าและด้วยสิ้นสุดความคิดเจ้า นั่นเป็นบัญญัติข้อต้นข้อใหญ่พระเยซูบอกว่ามีคนมาถามพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าบัญญัติข้อใดเป็นข้อต้นข้อใหญ่พระองค์ก็บอกเขาบอกว่าคือบัญญัติที่บอกว่ารักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจของเจ้า และข้อที่สองเหมือนกันพระองค์บอกจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองทำบัญญัติและคำของผู้เผยวจนะทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับบัญญัติสองข้อนี้เจ้าบอกพระเยซูคริสต์เจ้าได้สรุปเราฟังดังนี้บัญญัติ10ประการของพระเจ้า ความรักของพระเจ้านะคือหนึ่งต้องเอาพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราจะไปกราบไหว้พระเจ้าอื่นไม่ได้